สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา ชมขนมฝักบัวนะคะ เป็นขนมฝักบัวที่ทำจากแป้งนะคะ อันนี้เราก็ไปซื้อเพื่อจะนำมาทานนะคะ ก็เลยถ่ายวิธีที่เขาทอดใหม่ๆร้อนๆในกระทะเลยนะคะ ก็จะเริ่มพองแล้วนะคะ แล้วก็กระทะเขาน่ารักอันน้อยๆเองนะคะ แล้วเขาก็ทอดสองเตาเลยนะคะ ก็ร้านเขาก็อยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์นะคะ จังหวัดชัยภูมิ เขาขาย ยี่สิบบาทนะคะ ได้ทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกเจ้านึงนะคะ อันนี้เขาก็เป็นแป้งนะคะ สีเขียวเลยนะคะ ทอดแล้วก็จะเริ่มฟูนะคะ ร้านนี้จะมีสองเตานะคะ เขาทอดเตาใหญ่แล้วก็เตาน้อยนะคะ ก็คือกระทะใช้กระทะใบใหญ่กับใบเล็กนะคะ แล้วก็ลักษณะแป้งของเขาก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะลักษณะที่แปลกเป็นแป้ง อ่า เนี่ยค่ะเนี่ยน่าทานเลยค่ะ ข้างในก็นุ่มนะคะ ขนมฝักบัวค่ะ